นั่นไงทางเหมือนกันเลย
อันนี้ยังแบบเป็นไข่อยู่
อ๋อคือเดี๋ยวมัน
พี่ต้นมันยังไม่ออกมานะ พี่ต้นเขย่าดูดิมันเป็น
เดี๋ยวดูดิ
อ้าวแล้วคืออันนี้
น่ารักแสดงว่าที่หนูกิน
มันยกมือเซ่
ทอดคือตัวนี้เหรอ
พี่นาบอกมันยกมือซิ
ป้าแล้วตัวนั้นมันไม่เห็นมีหัวเลยที่มันทอด
มันออกมาแล้ว
เฮ้ยมึงไปแกล้งเขาทำไม
เขากัดฟอนฟอน
ไม่กัดไม่กัด
ขนาดนี้เหมือนหมาเลยเขากัดไหม
เนี่ยมันมันเริ่มบางมันจะเริ่มกัดแล้ว
มิวมิวสวัสดีเพื่อนยัง
ที่หนูเห็นที่เขาเอาไปปั่นแล้วข้างในมันยังเป็นตัวหนอนอยู่อะค่ะ
มันตัวดักแด้อันนี้มันพอว่ามันเข้ารังได้ได้ห้าวันหกวันแล้วก็เอาไปต้ม
อันนี้ใช้ไม่ได้แล้วใช่ป่ะคะป้า
พอพอมันเป็นผีเสื้อกัดมาเอาไปต้มไม่ได้แล้วเพราะ
อ๋อนี่คือมันจะเป็นผีเสื้อเหรอคะ
ผีเสื้อมาผสมพันธุ์กันเพื่อจะจะเป็นเพาะเป็นตัวใหม่
แล้วนี่ป้าเก็บ
อุ้ยเฟิร์นแกล้งมันทำไมป้าแล้วอันนี้มันเอาไปทำ
ไหนเฟิร์นดูหน่อยดิ
แต่ว่าตัวเมียให้ผสมพันธุ์กันวันหนึ่งก่อน
ก็เหมือนแบบ
อ๋อเพราะว่านี่มันผสมพันธุ์กันอยู่
อ่า
เลี้ยงมันผสมพันธุ์กันอยู่นี่เกิดมาเป็นลูกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเนาะ
เฮ้ย
ผสมพันธุ์กัน
เอ้ยมันปี้กันไม่เกี่ยวกับขากูขากูไม่ได้ปี้กับมันด้วย
มีมือที่สาม
เอาแล้ว
มือที่สามเป็นมือที่สาม
มันก็ยังเยอะอยู่อ่ะมันติดอะไร
กลุ่มไหนไม่เคยได้เห็นเลยเนี่ยมันต้อง
กลุ่มนี้ได้ได้เห็น
ว้าว
เพราะว่ากลุ่มนี้ตามกัน
คู่นี้คู่นี้
ไม่เอาแล้ว
เพราะว่ามันกัดเป็นรู
อุ้ยคู่นั้นสวิงกิ้งใหญ่เลยสิ
สามสามตัวเลยเดียว
สุดแย่งกันนะแก
สาวตัว
แกแล้วดูสาวตัวใหญ่มาก ดูดูตัวติด
มันมีมันสวิงกิ้ง
ใจเย็นพอพรุ่งนี้เช้าหนูมาดูมัน
อิจฉาจัง
อย่าโดนฉีดยาง อย่าโดนฉีดยาง
สามไข่แล้วมันจะไข่ออกมาแล้ว มันผสมกันคืนนี้คืนนึง
อ่ะแล้วป้าไปแย่งมันออกมาทำไมมันอุตส่าห์กำลัง
กันแล้วอะมันได้คู่กันแล้วอ่ะ
ตัวเนี้ยเฉลิมอะ
ตัว
ตัวที่มึงออกไปเล่นนั่นแหละ
ตัวนี้
ไปเฟิร์นมึงก็ไปเอาออกมาอย่างเงี้ยครบคู่
นี่ไง
แล้วตัวนี้จะออก
นี่มันเป็นตัวผู้ของนั้นเลยมัน
แล้วอ่ะ เฮ้ยเราดูมันคลอดก่อน
ป้ามันไม่ช่วยดึงมันออกอ่ะ
ช่างมัน
หนูดึงนะ
เฟิร์นอยู่นี่
ตัวเมียออกมาตัวแล้ว
ดึงใช่
เฮ้ยดึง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 หรอก
นั่นน่ะออก
เดี๋ยวปีกมันขาดไม่ดึงแรงอ่ะ
เฮ้ยมึงปล่อยให้มันออก
ปล่อยมันออกเองดีกว่า
ช่วย
แกอย่ามาตัดมันพอแล้ว
เดี๋ยวปีกมันตายพอดี
เออถ้ามันตายมันก็ต้องโอ้ยอสุจิเปล่า
เนี่ยเนี่ยตัวผู้
เสียงที่เข้ามานี่ใช้ได้
แต่ละอย่าง
แล้วพรุ่งนี้เช้าก็มี
เดี๋ยวเปิดโชว์วิดีโอ
เร็วเร็วมาก
พรุ่งนี้หนูไปมาดูไข่
ไข่มันเป็นยังไง
อันนี้ตัวผู้ตัวเมียครับ
ก็เป็นเม็ดเล็ก
นี่ตัวเมีย
ตัวเมียนะตัวใหญ่ขนาดนี้
ดูไงคะว่าผู้กับเมีย
ตัวใหญ่นักศึกษากลุ่มไหนได้เห็นหรอกเพราะว่าป้าไม่ได้ผสมเอาไงทางกลุ่มอ่อนไหมเขาส่งตัวอ่อนมาให้แต่ว่านี่เอาพันธุ์พันธุ์โบราณมาผสม
รู้ได้ไงอะคะ
ป้าดูยังไง
แล้วตัวเมียมันก็เป็นสั้นๆเห็น
ตัวเมียมันจะเฉย
เฉยเฮ้ยตัวเมียมันต้องเฉย
ตัวเมียมันจะเฉย ตัวผู้มันจะวิ่งก็
ทำไมตัวเมียแถวนี้เขาไม่เฉยเลย
เฉยกูเนี่ยเฉยสุดๆเลย
เอามาปล่อยคู่เนี่ยแล้วก็ก็มีคู่
โอ้ยมีน้ำอะไรออกมา
น้ำมันออกมาจาก
แกมันมีคู่อ่ะขาวอ่ะ
ไม่ ต่อไปมันมีคู่
ผมก็มี
ก็เก็บไว้งั้นเนี่ย
ป้าป้าทำไมมันมีน้ำออกมาด้วย
นั้นก็เอาไปทำเป็นตัดเป็นดอกไม้เป็นอะไรได้
แล้วทำไมมันก็ต้อง
เอาอะไรนะเอาเอาไปต้มเอาไปต้มเรา
ตัวเลยมันตายทั้งกลมไหมมันมันแข็งจริงอ่ะ
เพื่อนเพื่อนลงเร็วลงเร็ว
ไม่เอาเดี๋ยวมันตายอ่ะ ตายแล้วมันจะตายเพราะมึงเนี่ยแหละ
ก้อนขาวมาแตะเลยเลย
แล้วปีกมันจะหลุดป่ะครับหรือว่าไง
ไม่ไม่หลุดพรุ่งนี้วะไอ้มะรืนนี้ก็ตายแล้วเนี่ย
มันอยู่มันอยู่
มันอยู่ไม่ได้หรอกหลายวัน
อ๋อคือเขาไข่แล้วเขาก็ตาย
อ่า
มันไปตายที่ไหนอ่ะมันเหมือนปูเสฉวนเลยอะมองเนี้ย
มันจะครบวงจรมันมันเป็นผีเสื้อมันแตกมามันมันผสมพันธุ์กันแล้วก็เป็นไข่แล้วก็แตกมาเป็นตัวไหม
ติดกันใหญ่เลยติดกันใหญ่
แล้วก็โตขึ้นมันก็เป็น
แต่เขาผสม
แล้วก็เป็น
ขอโทษนะ
ผสมพันธุ์เร็วมากเลยอะ
อยู่ได้สี่สิบห้าวัน มันก็ครบวงจรของมันก็วนกันเป็นผีเสื้อเป็นตัวไหมเงี้ย
ก็ก็มันก็มึงเป็น special ไงกัส
โอเค
เนี่ยก็ตัวเมีย
มาผสมพันธุ์กัน
โอ้โหขยายเอาตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย
โอ้ไม่อยากไปไหนแล้วอยากนั่งดูมันผสมพันธุ์
มิวไม่อยู่เป็นคนแบบ
นายกไว้สวัสดี
ก็อยากรู้มันจะเป็นยังไง
เฮ้ยใหม่สวัสดีนายกอ่ะ
เอ อนั่นก็ตัวเมียออกมาแล้ว
Hello
Hello ปู
Are you still correction
เย้ออกแล้วอ่ะ
ออกแล้ว
เอาไอ้กัสมึงไปแกล้งมันมันก็เลยออกมาเฮ้ยตัวนี้ยาวไหนขอดูข้างในดิ
มันมีอีกตัวหนึ่ง
บ้า
เฮ้ยจริงๆ
มีอีกตัวหนึ่ง
ว่ะ
ค่ะคาบมัน
บอกมัน
ออกมัน
มันลอก
จะเป็นดักแด้อะมันจะเป็นดักแด้อะ
หาได้รู้เรื่องไหม
แสบเปล่า
โคตรกัดเลย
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 อันนี้ก็ตายแล้ว
ครบหรือยังลูกเขาเรียกครบหรือยังลูกข้างล่างอะ
ขาดแต่หนูเนี่ยค่ะ
ขาดแต่พวกนี้
เนี่ยมันยังเป็นตัวผู้มันหาหาหาคู่ไม่ได้
ถ้าตัวเมียปีกสั้นนี่นี่ตัว
อ่าตัวผู้ตัวตัวเนี่ยเนี่ยก็ตัวผู้แบบ